สวัสดีครับ พวกเรา Fool Step นะครับผม แล้ววันนี้ก็มาเจอกับพวกเราในรายการ WorkpointTODAY Play ครับผม ผมมาร์คร้องนำฮะ
ผมแม็กมือกลองครับ ผมมิกมือกีตาร์ครับ
ผมฟอนต์มือกีตาร์ครับ
ผมตังมือเบสครับ
เจ็บคนเดียวก็พอ เมื่อฉันดีไม่พอให้จบแบบนี้ก็ยอม ที่จริงคำทุกคำที่บอกคือฉันโกหก ไม่ได้อยากเสียเธอไป ที่ชื่อว่าวง Fool Step เพราะตอนนั้นเอ่อเรา คือเราต้องบอกก่อนว่าเราเป็นวงดนตรีที่มารวมกันได้เพราะว่าคุณครูจับมารวมกันครับ ก็เป็นเด็กที่เล่นดนตรีกันในโรงเรียน คือเราเป็นโรงอยู่โรงเรียนเดียวกันครับ โรงเรียนชายล้วนเดียวกัน ตอนนั้นคนเล่นดนตรีมันน้อย แล้วก็จะมีแค่ไม่กี่คนที่เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มาสเตอร์เขาอยากให้ไปแข่งรายการแบบต่างโรงเรียน ก็เลยเอาคนที่เล่นดนตรีในโรงเรียนณตอนนั้นแหละมารวมกันก็ได้เป็นพวกเราตรงนี้ครับ ใช่แล้วก็ พอจบกับการแข่งขัน ตอนไปแข่งขันก็แพ้ครับ แล้วพอจบการแข่งขันแล้ว ประจวบกับว่า Hot Wave Music Award มันมาพอดีในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเราก็เอออยากไป แต่ตอนนั้นไปไม่ทันนะฮะ ก็เลยรวมวงกันใหม่ ตั้งชื่อวงกันใหม่ว่า Fool Step นะครับ ซึ่งมันแปลว่าแบบก้าวโง่ๆของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไปแพ้นู่นแพ้นี่มา ก็เลยเอาเออชื่อนี้แหละ เพราะว่าเวลาแบบกรรมการเรียกจะได้ดูแบบมีพลังดีเออวงต่อไป Fool Step อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆตอนนั้นเป็นเด็กๆไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าทำไมถึงต้องเป็นชื่อวงนี้ฮะ ก็ค่อยมาหาคำตอบทีหลังครับ เริ่มแรกครับจริงๆมันก็ต้องบอกกันว่าเราเป็นวงดนตรีที่ไปเป็นวงแข่งครับวงประกวด ทีนี้พอเราก็ไปแข่ง Hot Wave Music Award ปี สองพันสิบแปด ได้ที่ สาม มา แล้วก็ทางค่าย Genie Record ครับพี่นิก Genie ก็ชวนเราไปอยู่ในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งชื่อว่าโปรเจกต์ New Folder ฮะซึ่งตอนนั้นก็คือการเอาศิลปินหน้าใหม่มาทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งทีนี้เราก็เคว้งคว้างนานครับเราเอ่องมเข็มในมหาสมุทรเลยว่าเราทำไงดีวะให้เรามีเพลงได้อะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกอะ ใจจริงผมตอนแรกคิดว่าน่าจะมีคนทำเพลงให้ แต่สุดท้ายคือพี่ออฟแกปล่อยลงทะเลเลย ให้เราไปลุยเอาเองว่าเออเราจะทำได้ไหม ก็เกือบแล้วครับ เกือบเกือบที่จะต้องมีคนมาทำเพลงให้จริง ๆ แล้ว จนมันได้เพลงแรกขึ้นมา ทีนี้เราก็ ทำพอเรารู้ว่าเออเราเริ่มทำเองได้แล้วดนตรีเราทำได้แล้ว เมโลดี้ทำได้แล้ว เราก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดขึ้นมาครับ ก็จริง ๆ การเป็นศิลปินของพวกเรามันไม่ได้ สวยงาม แต่มันคือการที่เรา เรียนรู้เองตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยตอนนี้ไม่ถึงร้อยแล้วครับ แต่ว่ามันเหมือนค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ step ตามอายุของพวกเราแล้วก็ตามประสบการณ์ของพวกเรา หนังเรื่อง SuckSeed ของ จี ที เอส นะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังในยุคเราด้วยแหละ แล้วมันอินมากๆครับสำหรับเด็กที่เล่นดนตรีทุกคนนะตอนนั้นก็ต้องอยากได้เบสสีเขียว <laughs> เราต้องอยากมีวงวงหนึ่งที่อยากทำวงอ่ะ เอาง่ายคืออยากทำวง จุดประสงค์หลักๆเลยสำหรับพวกเรานะครับ คือเราแค่อยากเล่นดนตรีให้คนดูฟัง เราอยากไปออกไปเล่นคอนเสิร์ตสด อันนั้นมันคือแค่นั้นเลยครับ ไม่ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็พอได้ดูไอ้ SuckSeed เนี่ยมันทำให้เราแบบ คือ SuckSeed มันมีแข่ง Hot Wave ใช่ไหมครับ เราก็อยากแข่ง Hot Wave ตาม เพราะว่ามันเหมือนเป็นความฝันด้วยแหละครับ ใช่ เหมือนเราได้อยู่ในหนัง SuckSeed เลยก็สนุกดีของผมนี่ก็งานเยอะๆครับ มีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้ง แล้วก็เอาทำอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพหลักได้ หาเลี้ยงครอบครัวได้แค่นั้น
ครับก็สำหรับผมงานเยอะๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญก็คือการที่เราตื่นมาทุกวันและเรายังมีความสุขกับสิ่งที่ทำครับ เรายังมี passion กับมัน เรายังส่งพลังบวกๆให้ให้กับคนดูได้ในทุกๆงาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งที่อยากจะทำให้ได้ในทุกๆงานครับ เพราะว่ามันจะได้มีความสุขให้กับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยครับ เป้าหมายสูงสุดของผมนะครับก็คือมีความสุขกับการเล่นดนตรีนะฮะมีงานได้เล่นให้เราได้มีความสุขให้ความสุขคนดู แล้วก็ให้เพลงของพวกเรามันเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันของคนทุกคนให้ได้ครับผมก็มีคนที่อินกับเพลงเรา มีคนที่สามารถใช้เพลงเราแทนความรู้สึกเขาได้ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของผมเหมือนกันครับ
เป้าหมายก็อยากจะมีเอ่อเพลงที่ทุกคนแบบว่าเป็นเพลงฟังของทุกคนได้อะไรเงี้ยครับ เข้าไปอยู่ใน music streaming แล้วก็ฟังตอนเช้าๆตอนกลางวันหรือตอนสายได้ เข้าไปอยู่ในใจเขาหรือว่าอนาคตถ้าแผนไกลๆเลยก็อยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับ
ก็อ่าเป้าหมายก็คล้ายๆเพื่อนครับก็อยากทำให้การเล่นดนตรีเป็นอาชีพได้ครับสามารถเลี้ยงครอบครัวได้แบบหาเลี้ยงชีพได้อะไรอย่างนี้ในอนาคตครับผม
เจ็บคนเดียวก็พอ เมื่อฉันดีไม่พอให้จบแบบนี้ก็ยอม ที่จริงคำทุกคำที่บอกคือฉันโกหก
ส่วนของเพลงฉันโกหกมันเป็นคอนเซปต์ที่ผมคิดมาจากเวลาคนเขาจะเลิกกันเนี่ยเขาจะชอบมีคำพูดว่าเอออยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วผมรู้สึกว่าคำคำพูดพวกนั้นมันมันอาจจะไม่ใช่ความจริงด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นแค่คำที่บอกให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแต่แค่เราอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าสิ่งที่เขาต้องไปเจอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันมันเศร้าดีตรงที่ว่ามันก็ทั้งโกหกตัวเองแล้วมันก็ทั้งโกหกอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องโกหก ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องการเรียนมันได้หมดเลยก็เลย รู้สึกว่าเออคอนเซปต์เนี้ยมันดูแบบมันดูตรงไปตรงมาดีอะเออก็ฉันโกหก แต่ว่าฉันโกหกตัวเองด้วยและตัวโกหกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันดูเป็นการโกคือการโกหกมันไม่ดีหรอกครับ แต่ว่าถ้าในเมื่อการโกหกมันทำให้ สถานการณ์ตอนนั้นดีขึ้น ผมว่า มันก็อาจจะเป็น choice ที่ คนส่วนใหญ่เลือกกัน
เจ็บคนเดียวก็พอ เมื่อฉันดีไม่พอให้จบแบบนี้ก็ยอมที่จริงคำทุกคำที่บอกคือฉันโกหก ไม่ได้อยากเสีย เธอ ไป
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกนะครับ จริงๆแล้ว เอ่อ เอ่อตั้งแต่วันแรกที่เราได้มา ตั้งแต่วันแรกที่มีแฟนคลับดีกว่า จนถึงวันนี้มันมันหลายปีมากๆแล้ว แล้วเขาก็ยังอยู่ ผมก็ถามตัวเองในใจว่าเออเขาไม่เบื่อเหรอ มาตามพวกเราห้าคนอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้เรามันแบบมันมันมากมายมากครับ ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคน อยู่กับเราไปนานๆนะครับ แล้วก็ถึงแฟนๆใหม่ที่ฟังเพลงเราแล้วชอบเพลงเราหรือชอบผลงานเราก็ ลองไปฟังเพลงอื่นๆ เราก็มีปล่อยมาประมาณเก้าเพลงแล้วก็ชอบเพลงไหนก็ฝากด้วยแล้วกันฮะครับสำหรับเพลงฉันโกหกนะครับ ก็สามารถฟังได้แล้วที่ YouTube genie rock แล้วก็ Music Streaming ทุกช่องทางนะ
แล้วก็เอ่อเร็วๆนี้นะครับ พวกเราจะมีอัลบั้มออกมานะครับ แล้วก็จะมี physical อัลบั้มขายด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ อ๋อ แล้วก็พวกเราก็มีเสื้อรุ่นที่ สาม ของพวกเรา Fool Step นะครับผมก็สามารถ pre-order กันได้นะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ทาง ไอ จี Facebook Instagram TikTok Line Open Chat แล้วก็ YouTube Fool Step Band ครับผม
ปล่อยเธอไป ให้เจอกับคนที่คู่ควรที่สุดแค่เพียงเท่านั้นในวันที่สวยงามที่สุดไม่เหลือฉันอยู่ แต่มันคงไม่ เป็นไร จริงๆ